มื้อนี้เรามาให้อาหารปลาตอนเช้าครับผม ปลาช่อนอยู่ในบ่อ เขาว่าเลี้ยงปลา ปลาข่อมันบ่ใหญ่ว่าซั่น แต่ว่ามันบ่แม่นนะครับ ใหญ่อยู่ แต่ว่าหั้นใหญ่ช้านะครับ มือใหม่เลี้ยงเป็นจั่งซี้เนาะ อาหารนะครับ เราจะใช้เป็นอาหารกบ เป็นอาหารกบเบอร์ใหญ่นะครับ เป็นอาหารกบเบอร์ใหญ่นะครับ ยังบ่หว่านนะครับ เริ่มมาแล้ว ปลาข่อตอนนี้จะอยู่ประมาณจัก 4 ถึง 7 โตนะครับ โลตอนนี้ คาดว่าอีกบ่เกินเดือนกว่าๆ น่าจะจับได้ละ ลองเบิ่งนะครับ ไซส์กำลังงามๆ นะ อาหารผมบ่ได้ให้หลายนะครับ เพราะว่ามันเลี้ยงในบ่อ เป็นบ่อธรรมชาตินะครับ ให้เขากินแบบธรรมชาตินำครับ กึ่งธรรมชาติ กึ่งอาหารเม็ด อันนี้เป็นบ่อทดลองนะครับเด้อ เดี๋ยวถ้ามันได้ผลจั่งใด เดี๋ยวก็จะลองลงมือเฮ็ดจริงนะครับ รอบหน้า แต่รอบนี้ทดลองไปก่อนเนาะ นี่ครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่มีประสบการณ์นะครับถ้าเกิดว่ามีข้อแนะนำดีๆก็ แนะนำเกษตรกรมือใหม่จั่งผมได้เด้อครับเด้อเพราะว่า รอบนี้เป็นการทดลองครับลองผิดลองถูก ถามว่ามันใหญ่บ่ก็ใหญ่อยู่ครับแต่มันใหญ่ช้า เพราะว่าเราบ่มี ประสบการณ์เนาะ เรียนรู้จาก เบิ่ง YouTube แหน่ เข้าไปเบิ่งเสิร์ช Google แหน่ว่ามันต้องเลี้ยงจั่งใดจั่งซี้นะครับ รอให้น้ำลดอีกจักหน่อยก็จะเอาปลารุ่นนี้ขึ้นมาเช็ก ขนาดเบิ่งนะครับว่ามันจะ สมบูรณ์หรือว่า พอขายได้บ่ ครับ ประมาณนี้นะครับ ลืมบอกไปมีปลานิลนะครับเด้อนี่ปลานิลก็มี ปลานิลนี่เป็น มันอยู่ในบ่อเก่าอยู่แล้วครับแต่ว่า เอาปลาข่อลงไปมันกินปลานิลบ่ได้แล้วปลานิลมันตัวใหญ่กว่าครับ ใหญ่รุ่นปลานิลมีแต่รุ่นไซส์โลกว่าเลยครับ เพราะน้ำมันหลายมันเอามันบ่ได้จับมันบ่ได้ครับ พอได้เห็นโตครับ น้ำท่วมเมื่อกี้นี่เกือบล้นนะครับตอนล้นนี่โอ้งานเข้าครับคือสิออกเบิด นี่ก็ถือว่าได้ผลอยู่ครับรอน้ำลงก็ น่าจะเห็นผลอยู่ อันนี้ผมลงไว้500ตัวนะครับสำหรับปลาข่อ บ่ได้ลงหลายครับ ก็เดี๋ยว รอเบิ่งผลงานนะครับตอนน้ำลดเดี๋ยว ผมจะอัปเดตมาลงให้เบิ่งครับว่ามันจะได้ผลจั่งใดกับการเลี้ยงแบบกึ่งธรรมชาติกึ่งอาหารเม็ดครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ